ครับก็กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับยาวฟิชชิ่งเช่นเคยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่หมายหนองเบนนะครับแต่ หมายใหม่นะครับ มาดูหมายใหม่นะครับแต่ว่าหมายเก่ามันจะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับผมนะครับ พอดี ไปดูแล้วนะครับผมเขาลงตะข่ายนะครับผมก็เลยย้ายหมายมาที่นี่นะครับ ช่วงบ่ายนะครับเป็นช่วงบ่ายนะครับจะตกประมาณถึง4 โมงนะครับผมจะอยู่ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามกันนะครับผมนะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็ King Size เหมือนเดิมนะครับผมกับหัวเชื้อนะครับของค่ายยาวฟิชชิ่งนะครับตัวใหม่นะครับผมนะครับ ใส่แค่3ฝานะครับ3ฝานะครับ เหยื่อครึ่งถุงนะครับใส่แค่3ฝานะครับ ทุ่นที่ผมใช้วันนี้ก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นทุ่นขนเม่นนะครับผมใช้ขาไม้ครับวันนี้ เห็นไปเนาะ นะครับ ตกระยะ36เหมือนเดิมนะครับตกระยะ36เหมือนเดิมนะครับ ตก ไม้ตายเบานะครับเพราะว่าไม้ธรรมชาติช่วงนี้จะกินแบบเบาๆนะครับผม นะครับปลามันเริ่มจะวางไข่นะครับปลามันจะกินค่อยๆกินเนียนๆนะครับผมยังไงก็ ติดตามกันเลยนะครับ มาแล้วครับ1แต้มครับมันหมานครับมันหมาน นี่นะครับแต้มที่2แล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ ใสสวยอยู่ครับ นะครับ นะครับก็ถึง4 โมงแล้วนะครับ ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็มาดูผลงานกันเลยนะครับผม นี่นะครับผลงานนะครับ ผลงานช่วงบ่ายๆว้าว นะครับพอได้ทำกับข้าวเย็นครับผม นี่นะครับ พอได้ทำกับข้าวเย็นนะครับผม นะครับ ผลงานหมายใหม่นะครับผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้ามาตกสัก 2-3 ครั้ง ผมว่าปลาใหญ่จะเข้าแน่นอนนะครับผมนะครับ ก็มาช่วงบ่ายๆนะครับ ผมว่าหมายหนองเบนนี่มันปลาจะกินช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงบ่ายก็อาจจะเงียบนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังมีตัวอยู่นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับเยาฟิชชิ่งขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ